3 2 1 สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้มาพบกัน ในช่วงของ Morning นะครับ กับชัยณรงค์ฟาร์มอาจจะถ่ายทำช่วงสายหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยฝนมันทำท่าจะตกนะครับ ก็เลยเอากล้องไปไล่ถ่ายตัว เก็บภาพ รอบๆสวนไว้ก่อนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มาโชว์ตัว <laughs> ฤาษีผสมนะครับ เห็นสีเขาไหมครับ เห็นใบเขากางออกมากเลยนะครับ คราวที่แล้วยังไม่กางเท่านี้เนาะนะครับ อาทิตย์ที่แล้วที่ผมก็โชว์ฤาษีผสม เป็นพืชที่อยู่ ในร่มได้นะครับ ในร่มแต่ว่าต้องมีแสงรำไร เช่นระเบียงอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอย่าโดนแดดสาดจัดๆนะครับ ปลูกง่ายนะครับ หาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับชัยณรงค์ได้ติดค้างแฟนเพจไว้ว่าใครที่ เดาถูกว่าต้น ต้อยติ่งฝรั่งนะชื่ออะไรนะครับ ที่สวนที่เชียงรายนะครับ เดี๋ยวชัยณรงค์ก็จะขึ้นจอตรงนี้ว่า ให้คนที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะครับ ส่งชื่อที่อยู่มาให้ชัยณรงค์ทางข้อความนะครับชัยณรงค์ก็จะ แจกพวกเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ส่งไปให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ ก็แค่ เห็นชื่อขึ้นชัยณรงค์ก็จะขึ้นแคปภาพว่าคนนี้ถูกนะครับ คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 เท่านั้นนะครับ ก็จะส่งกลับไปให้ทุกท่านนะครับ เป็นพวกดอกไม้ต่างๆคอสมอสมั่ง พวกฤาษีผสมบ้างนะครับ เอาไปใส่ในกระบะทรายนะครับ แล้วเอาเม็ดจิ้ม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 นะครับ การบำรุงรักษาดูแลก็ง่ายมากใช้ปุ๋ย CF2 โรยลงไปนะครับ ส่วน พืชต่างๆนะครับที่ชัยณรงค์ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายตรงนี้เนี่ยก็ไล่ดูเลยชัยณรงค์นำชมเองวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ปลูกที่เพาะที่ ใส่ในถุงไว้นะครับ แล้วดอกไม้เนี่ยนะครับที่ชัยณรงค์ทดลองนะครับ อันนี้ดอกไม้ที่เห็นเป็นแค่ทดลองนะครับ ทดลองเล่นๆนะครับ นักวิชาการทั้งหลายไม่ต้อง วุ่นวายนะครับนะ เพราะว่าเราลองเล่นๆนะครับ แต่สีมันอาจจะสวยกว่า ที่คาดนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแสงพอดีพอดีนะครับ ไม่มีแดดจัดนะครับ มากลบสีของมันนะครับ มันก็เลยทำให้สีมันสวยนะครับ และอีกอย่าง CF2 เนี่ยทำให้ดอกไม้สีสวยนะครับ อยู่ได้นานใส่ช้อนเดียวจบเลยนะครับ หรือใครอยากได้สีเพิ่มดอกเพิ่มให้ออกมาพรึบก็สักเดือนหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งก็ได้ช้อนเดียว ช้อนกาแฟก็ได้นะครับ ก็เป็นการเกริ่นวันนี้ เดี๋ยวชัยณรงค์ก็จะเล่า การ ลำดับแรกนะครับเรามาดูดอกไม้ก่อนนะครับอันนี้ที่ชัยณรงค์ปลูกไว้
เดิน ให้ชมสวนเมื่อกี้นะครับ
เมื่อหลายวันหลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับเอาไปปลูกแนวตั้งนะครับเอาประดับด้านหน้าอันนี้เป็นการทดลองเท่านั้นเองนะครับแพงพวยนะครับ หลากสีสันนะครับ อันดับ2ก็จะเป็นพริกครับผมพริกที่เพาะในกระบะทรายนะครับเราเอาเมล็ดมาทดลองก่อนนะครับชัยณรงค์สั่งพริกจากจีนจาก ที่อื่นมานะครับแล้วมาลองกันเพาะ ว่าเขางอกงามดีไหมนะครับก่อนที่จะ นำไปปลูกนะครับบางทีเนี่ยชัยณรงค์ก็ไปปลูกในถุงเลยนะครับก็คือกดเมล็ดลงไปในถุงเลยนะครับแต่นี่เป็น ซื้อมาหลายซองก็เอามาทดสอบการงอกก่อนนะครับ ส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็น บัวนะครับดอกบัวนะครับที่ซื้อเมล็ดบัวมานะครับวันก่อนชัยณรงค์ก็สาธิตให้ดูแล้วการ เพาะเมล็ดบัวทำยังไงนะครับตอนนี้เพาะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขาก็โตแล้วเห็นไหมครับก็ใส่ในกระถางที่มีน้ำขังอยู่แล้วก็มีดินเหนียวอยู่ข้างในนะครับอันนี้โรยปุ๋ย CF2 ลงไป1ช้อนกาแฟนะครับ ก็สามารถเลี้ยงเขาได้เติบโตแบบนี้นะครับอันนี้มาดู ต้นที่มันโตๆหน่อยนึงนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็จะห่างกันประมาณ2วัน3วันนะครับในแต่ละกระถางนี้นะครับ ก็ใช้แค่ปุ๋ย CF2 1 ช้อนแกง1ช้อนกาแฟนะครับในช่วงแรกนี้นะครับให้เขาได้ มีอาหาร เลี้ยงตัวเองก่อนนะครับช่วงนี้แดดจัดนะครับก็อาจจะทำให้ ใบเหลืองลงไปนะครับเพราะว่าน้ำมันร้อนนั่นเองนะครับ ฝนไม่ตกนะครับปีนี้นะครับฝนตกช้ามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ดอกบัวเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับบัว บอนสีนะครับบอนสีนะครับ ซึ่งสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาในสภาพที่ช้ำมากนะครับ ก็พยายามเลี้ยงเขานะครับ พยายามเลี้ยงเขาในกระถางนะครับจัดกระถางจัดอะไรให้ใหม่นะครับแล้วก็ไม่ลืม ใส่ CF2 เข้าไปด้วยนะครับปรากฏว่านะครับเติบโตสวยงามสีสันนี่โอ้โห สวยเลยนะครับเป็นที่พอใจมากนะครับสีเขาสวยๆเห็นไหมครับ สีเขาสดใสเลยนะครับอันนี้เล็กๆอยู่นะครับเนี่ยนะฮะนี่ก็จะเป็น CF2 เห็นไหมครับมีเม็ดสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นพวก บอนสี ที่ออกสีแดงก็จะแดงจัดเลยนะครับ เนี่ยเราอยากได้แบบนี้นะครับ เราปลูกบอนสีก็อยากให้มันได้สีนะครับ ไม่ใช่ว่าสีแบบเบาๆจางๆอย่างเงี้ยเราไม่เอานะครับเนาะก็ใช้ CF2 แล้วกันนะครับ CF2 ใส่ได้ทุกผักทุกพืชทุกผลไม้ทุกดอกไม้นะครับ ก็นี่เห็นไหมครับเนี่ยสีจะจัดๆแบบนี้เลยนะครับ เขียวเป็นเขียวขาวเป็นขาวแดงเป็นแดงนะครับ นี่คือข้อดีของ CF2 ครับ เขาสามารถเลี้ยงพืชได้ทุกชนิดและก็ง่ายๆ ไม่ทำร้ายพืชด้วยนะครับ ต่อไปนี้ชะเอมนะครับชะเอมที่ชัยณรงค์ซื้อเมล็ดมาแล้วมาทดลองนะครับ เป็นชะเอมเถานะครับ ก็ปลูกในถุงแค่นี้นะครับ แล้วก็ CF2 1 ช้อน กาแฟนะครับ1ช้อนหรือครึ่งช้อนแกงแค่นั้นเองเขาก็เติบโตแบบนี้นะครับ ยังหาที่ปลูกไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นดอกไม้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทำให้ดูให้ชัดๆนะครับ แบบนี้เนาะ ใครสนใจ CF2 นะครับ ก็สั่งซื้อทางเว็บของชัยณรงค์ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณครับ